สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Learn and Share สื่อ IT สร้างสรรค์สไตล์ครูทิพย์นะคะ ซึ่งครูทิพย์เนี่ยก็ได้จัดทำคลิปดีๆค่ะ มานำเสนอเป็นการแบ่งปันความรู้ร่วมกันนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะสำหรับ อี พี นี้นะคะ เรามาหาตัวช่วยกันค่ะ เพราะคุณครูหลายท่านเนี่ยอาจเริ่มสอนออนไลน์กันแล้วใช่ไหมคะ แล้วเวลาเราเช็คชื่อเด็กในการเข้าห้องเรียนเนี่ย เราก็ต้องมีการเช็คถามถามกันว่าอันนี้ใช่มาหรือยังล่ะ คราวนี้เรามาตัดตอนตอนนั้นออกเลยค่ะ คือเรามาทำเป็นแบบฟอร์มนะคะ ให้เด็กๆเนี่ยกรอกแล้วก็ส่งมาหาเราค่ะ ซึ่งถามว่าสะดวกไหม สะดวกค่ะ แล้วก็รวดเร็วด้วยนะคะ หลักการของคุณครูทิพย์มีอยู่ว่าอันดับแรกค่ะ คุณครูทิพย์จะสร้าง Google Form ขึ้นมาหนึ่งชุดนะคะ ซึ่ง Google Form ของครูทิพย์เนี่ยก็จะมีการถามอย่างเมื่อว่าวันนี้นะคะ เราเริ่มเรียนในวันพฤหัสเนี่ยค่ะ เราก็จะให้เด็กๆค่ะกรอกอีเมลนะคะ แล้วอีเมลของโรงเรียนครูทิพย์เนี่ยก็จะลงท้ายด้วย แอท วาย เอ็ม อาร์ ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะคะ ให้เด็กทำการกรอกแล้วก็พิมพ์ชื่อค่ะ แล้วก็รวมไปถึงให้ถ่ายภาพบรรยากาศนั่งเรียนออนไลน์นะคะ เพื่อเราจะเอาไว้เก็บเป็นข้อมูลในการรายงานสรุปผลค่ะ แล้วเราก็จะมีการเช็คด้วยค่ะว่าอุปกรณ์ที่เด็กใช้ในการเรียนออนไลน์เนี่ย เขาใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ เพื่อเป็นการเก็บข้อมูลในโอกาสต่อไปเช่นกันค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่เด็กๆเนี่ยทำการกรอกมาให้คุณครูแล้วค่ะ ก็มีทั้งหมดตัวอย่างนะคะ หก คนค่ะ อย่างแบบฟอร์มนี้ก็จะมีอีเมลนะคะ แล้วก็มีชื่อของเด็กๆที่เข้ามาค่ะ รวมถึงรูปภาพที่เด็กโหลดนะคะ ที่สำคัญเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ ที่เราสามารถเอาไปสรุปได้ค่ะว่าเด็กๆที่เขาเรียนออนไลน์กับเราเนี่ย โดยส่วนใหญ่เขาใช้อุปกรณ์ของตัวเองหรือว่าของผู้ปกครองนะคะ เราจะได้วางแผนได้ถูกค่ะ แล้วนอกจากนี้นะคะ เขาสามารถที่จะส่งออกมาเป็น Google Sheet เนี่ยค่ะ เราก็สามารถเช็คเวลาได้ค่ะว่าเด็กๆเนี่ยเข้ามากี่คนนะคะ พอดีว่าคุณครูทิพย์ทดสอบตอนกลางคืนค่ะ ก็มีเด็กๆกลุ่มหนึ่งที่เขายังไม่นอนนะคะ เนี่ยค่ะ ซึ่งตัวนี้เราสามารถเอาไปรายงานผลได้ เดี๋ยวเรามาชมพร้อมกันนะคะว่าทำยังไง ขั้นตอนแรกนะคะ ให้คุณครูทำการเข้าระบบอีเมลของตัวเองเลยค่ะ จากนั้นนะคะก็ไปที่ Google Form นี่ จากนั้นก็เริ่มสร้างเลยค่ะ อันนี้คุณครูจะสาธิตง่ายๆนะคะ อย่างเมื่อว่าเราจะใช้วันพรุ่งนี้ค่ะ ไปเช็คชื่อ เข้าเรียน Online นะคะ อันนี้ก็อาจจะเขียนเลยค่ะ เดี๋ยวคุณครูที่จะทำวันพรุ่งนี้นะคะ คือวันศุกร์เลย วันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองห้าหกสี่ นะคะ ส่วนเวลาเราไม่เขียนค่ะ อันแรกนะคะ เราก็ใส่เป็นคำว่า ก็ พิมพ์ อีเมลก่อนเลยค่ะ เพราะว่าเป็นการเช็คเด็กของเราด้วยค่ะ เพราะอย่างบางทีเด็กของเราอ่ะจะลืมอีเมล อืม เราก็ต้องเขียนให้ดูนะคะว่า เพราะบางทีเด็กก็ลืมจริงๆค่ะ แล้วเราก็เลือกเป็นแบบตอบสั้นนะคะ ให้ตอบสั้นแล้วก็เลือกจำเป็นค่ะ แล้วนอกจากนี้นะคะ เราอาจจะแบบว่าทำสำเนาอีกอันหนึ่ง อันนี้ก็ให้ใส่พิมพ์ชื่อ พิมพ์ชื่อ นามสกุล นี่ วงเล็บค่ะ ภาษาไทย นี่ เพราะเด็กบางทีอาจจะพิมพ์ภาษาอังกฤษให้เรานะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ข้อมูลที่เราจะอยากทราบใช่ไหมคะ คืออีเมลที่เด็กใช้ แล้วก็ชื่อ แล้วก็ถัดมานะคะ เราก็ทำสำเนาได้อีกเหมือนกันค่ะ อันนี้ก็จะให้ใส่เป็นภาพบรรยากาศ ก่อนเรียน ก่อนเรียน เราดูบรรยากาศเขาก่อนค่ะว่าเขามีความเตรียมพร้อมยังไงนะคะ อันนี้เป็นก่อนเรียนแล้วกันค่ะ เพราะว่าเขาจะต้อง คือภาพนี้เราเช็คตอนเช้าไงค่ะ เราก็ต้องดูว่า โอเค จากนั้นนะคะ ก็มาเลือก เราก็มาเลือกอันนี้ค่ะ อัปโหลดไฟล์นะคะ ซึ่งอัปโหลดไฟล์เนี่ย สามารถที่จะใช้ได้หลายอันเหมือนกันนะคะ เขาจะถามว่าให้ผู้ตอบอัปโหลดไฟล์ไปที่ใดได้ อันนี้เขาก็จะอัปโหลดให้เราอัตโนมัติค่ะ ก็เลือกดำเนินการต่ออย่างนี้นะคะ เขาก็โหลดไปอย่างนี้นะคะ ซึ่งความ เอ่อ เขาเรียกว่าจำนวนไฟล์สูงสุดเนี่ย ให้เขาโหลดได้แค่ครั้งหนึ่งไฟล์ก็พอค่ะ ขนาดไฟล์สูงสุดคือ สิบ จิกนะคะ ตัวนี้ แล้วเราก็ใส่อันนี้ไป หนึ่งภาพ จำนวน หนึ่งภาพ นี่ เพื่อเราเป็นการเช็คให้เด็กทำการอัปโหลดรูปภาพค่ะ นี่ หนึ่งอัน จำเป็น จากนั้นนะคะ เราก็เลือกอีกหนึ่งอัน แต่ทีนี้เราจะเปลี่ยนค่ะ ก็คือจะเป็นลักษณะคือทำเครื่องหมายในการถาม ซึ่งให้เด็กเนี่ยติ๊กได้หลายอันนะคะ นักเรียนใช้อุปกรณ์ใดเรียน อุปกรณ์ใดเรียนออนไลน์ ตอบได้หนึ่ง หนึ่งข้อ ให้ตอบข้อเดียวนะคะ อันแรกก็จะเป็น สมาร์ทโฟน หรือของตนเอง นี่เราก็จะเช็คแบบนี้ค่ะ สมาร์ทโฟน ของผู้ปกครอง มีใครใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ไหม เตอร์ โน้ตบุ๊ก นี่ ก็แค่นี้ค่ะ เสร็จแล้วล่ะ จากนั้นเราก็ดูตัว เอ่อ มาเช็คตรงนี้ มาดูตัวอย่างก่อนนะคะ แล้วก็มาเช็คกัน ปึ๊บ แบบนี้ นี่จำเป็น ตึ๊ดๆ แค่นี้นะคะ แล้วเราก็กลับมาดูนิดนึง ก็คือการตั้งค่าค่ะ การตั้งค่าอันนี้นะคะ คือเราอาจจะแบบให้ติ๊กอันนี้ออกค่ะ เพื่อที่จะเปิดกว้างตรงที่ว่า ถ้าในกรณีเด็กเขาใช้ผู้ปกครอง ใช้โทรศัพท์ผู้ปกครองเนี่ย เขาก็จะมีเมลของผู้ปกครองอยู่ในเครื่องใช่ไหมคะ เราก็เอาอันนี้ออกแล้วกันค่ะ แล้วก็มาเริ่มที่คือตอบได้ครั้งเดียว แล้วก็อย่าลืมนะคะว่า อันนี้คืออัปโหลดสูงสุดได้หนึ่งจิกนะคะ บันทึกเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ อันนี้ถ้าเราอยากตกแต่งสวยๆใช่ไหมคะ มาเลือกตรงนี้ค่ะ แล้วเราก็เลือกรูปภาพค่ะ เช่นเมื่อกี้คุณครูเลือกภาพไปแล้วใช่ไหมคะ อาจจะเป็นแบบว่าสีสันสวยหน่อย อ่ะ สมมติคุณครูเลือกตัวนี้ ปึ๊บ แทรกค่ะ แล้วกดแทรกเข้าไปนะคะ เขาจะขึ้นอยู่ด้านบนตัวนี้ค่ะ นี่เป็นผีเสื้อแบบนี้ เสร็จแล้วค่ะ ตกแต่งประมาณนี้นะคะ จากนั้นค่ะ มาถึงตรงที่การตอบกลับเนี่ยค่ะ การตอบกลับในที่นี้เราต้องมากดอันนี้ค่ะ เพื่อเป็นการสร้าง สเปรดชีตใหม่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นคือ วันที่เช็คชื่อ ยี่สิบแปด พค หกสี่ โอเค แล้วเราก็เลือกสร้างเลยค่ะ อันนี้ก็แก้เหมือนกันนะคะ อันนี้เราใส่เป็นเช็คชื่อเรียน Online โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นเราถึงช่วงที่เราต้องส่งลิงก์ให้เด็กนะคะ เราก็มากดคำว่าส่งนะคะ เลือกตัวนี้ค่ะ แล้วก็มันยาวใช่ไหมคะ ตัดให้มันสั้นลงปุ๊บ แล้วคุณครูก็คัดลอกเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็เอาไปฝากไว้ใน ไลน์ ค่ะ อย่างเด็กๆนี่มาแล้วนะคะ คุณครูก็จะเอาไปฝากไว้ใน ไลน์ ในคลิปเมโมคุณครูเนี่ยค่ะ เอาไปฝากไว้ก่อนนะคะ เรียบร้อยค่ะ โอเคนะคะ สำหรับ อี พี นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ระหว่างนี้นะคะ เราก็อาจจะมีการปิดคำตอบไปก่อน ยังไม่ต้องให้เด็กๆเข้าไปดูนะคะ เราสามารถเปิดปิดตรงนี้ได้ สำหรับ อี พี นี้ขอจบเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ